มังกรเป็นคู่ที่6นะครับ
คู่6นะคะ
ส่วนคู่ที่7จะเป็นเพชรคำล่ากับเพชรกาฟิวนะครับตามนี้นะครับ คู่นี้3ยกนะครับ
ก็ฟังที่ผู้บรรยายแจ้งไปนะคะว่าท่านอยู่คู่ไหนคู่ไหนไม่ต้องดูตามใบรายการนะคะเราเอาตามความพร้อมของนักมวยที่บรรจุคู่แล้วก็ส่งมาที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านผู้เกียรติแฟนๆบัตรมวยหัวหน้าคณะนักมวยก็รับทราบเช่นกันหากว่ามีการปรับเปลี่ยนชื่อปรับเปลี่ยนค่ายผู้ให้การสนับสนุนต้องมาแจ้งที่ผู้ประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับแดงนี้ก็ลูกหลานจากอำเภอกันทรลักษ์นะครับทีมงานของ
ครับ
เพชรสมหวังนะครับส่วนน้ำเงินนี้ก็ทีมงานของ ค่ายมวยเกียรติทอฝันครับทีมงานของอบต.สมหมายนาคูน
ครับ น้ำยืนนะคะ คู่นี้ไปกับ 2,000 ก็ว่าที่3ยกนะคะคุณเหี่ยวดำค่ะ เพิ่งมาวางเมื่อกี้ เอาทีเด็ดสายธนูบนเวทีขอบคุณพี่แกละตอดรหัสด้วยนี่พี่ชายดูทางฝั่งกทมทางด้านไลฟ์สดทางด้านเพจของดีเจจอยพูดจาภาษามวยเฟซบุ๊กทัศนีขันชลีนะคะวันนี้ตั้งกล้องไลฟ์สดที่บึงมะลูกันทะลักค่ะ
ขอบคุณพี่แกะด้วยนะครับโฆษก
จะเจอกันอีกทีก็14 กุมภา
ช่อง 7
หลวงปู่สวงหลวงปู่สวง14 กุมภารายการมวยนัดใหญ่
นี่ครับยกแรกครับโอ้ยน้ำเงินนี่แก วางแข้งเลยครับ
ช่างถาสิทธิ์หม้อน้ำ นี่ก็เพิ่งไปเยี่ยมค่ายมานะได้สิทธิ์หม้อน้ำฝั่งพยุง คาบอมเหรอ คู่ต่อไปจะเป็นชาญเดชกับคาบอมไงคู่ต่อไปนั่น ไว้แม่นั่น ไว้ประกาศบอกที่โดนแล้วนั่นน่ะ เรียนเลย ใส่กางเกงใส่น่วมเลยไม่ต้องนวดให้ยาก ฟังด้วยนะครับบางทีผู้บรรยายบอกไปท่านต้องฟังด้วยนะหัวหน้าคณะนักมวย บนเวทีนี่3 ยกจะถึงไม่ถึงนี่ไม่รู้ละ
3 ยก แดงนี่ได้สูงได้ลอยได้ช่วงเลยครับแต่ว่าน้ำเงินนี่แกแข้งดีครับ
แต่ใหม่ทั้งคู่ละคุณเหี่ยวดำดูทรงนี่ใหม่ทั้งคู่อยู่แล้ว
แดงนี่กันทะลักนะกันทะลัก
ครับ
ตอนนี้ท่านสสที่ชมอยู่นะครับนั่งยิ้มเลยนะครับลูกหลานจากกันทะลัก เอานี่ มาดูครับ แดงนี่ในช่วงครับ น้ำเงินตัวเล็กนี่จากฝั่งอำเภอน้ำยืนนะครับ ทีมงานอบต.สมหมายครับทีมงานเสี่ยเคน
น้ำยืนในเดือนมีนามี2นัดนะคุณเหี่ยวดำนะ17 มีนากับ20 มีนา เปรียบมวยวันที่3 กุมภา ศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืนนะคะงานฉลองศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืน นี่ท่านร้อยตำรวจเอกพิชัยยุทธบุญตาแจ้งมาเมื่อคืนนี้ว่าเปรียบมวย3 กุมภาชก17 มีนาแล้วก็20 มีนานะคะเราเจอกันฝั่ง ศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืนนะคะ คิวช่วงนี้ก็เยอะมากๆค่ะสำหรับรายการมวยภูธรวันนี้
ครับ
ขอบคุณสารวัตรเดชกำแพงขอบคุณท่าน นายกสนธยาตาทุวันนะคะ แล้วก็ ดีเจจอยพูดจาภาษามวยมวยสยามแล้วก็คุณเหยี่ยวดำมวยสยามก็ได้โคจรมาเจอกันอีกนัดหนึ่งนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงมะลูนะครับนี่ท่านผอ.กอบชัยโพนาแค
ขอบคุณท่านด้วยนะคะ
เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับแล้วก็มีกำนันสุนันท์แก้วศิลป์นะครับนี่จากตำบลภูผาหมอกนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
กำนันเข็มทร เพ็งจันทร์นะครับนี่จากตำบลบึงมะลู
ครับ
แล้วก็กำนันนิสิตเสมานิ่งนี่จากนนสำราญนะครับแล้วก็มีกำนันวีรยุทธ์ดวงแก้วจากเสาธงชัยนะครับนี่ ฝ่ายปกครองวันนี้ก็มากันหลายท่านทีเดียวนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ถือว่านี่คือบรรยากาศของศึกมวยไทยการกุศลกตตรสพบึงมะลูบวกพักยก287ค่ะเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านบึงมะลูตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบนเวทียกที่2จ้า
มาดูยกสองนะครับ
รอยยิ้มนี่แดงดำสนิทน้ำเงิน
รอยยิ้มนี่จากกันทะลักนะครับน้ำเงินนี่ดำสนิทจากน้ำยืน มาดูครับทีมเยือน
คู่ต่อไปก็อย่าช้าคู่ต่อไปอย่าช้า ผู้มาเยือนนี่น้ำเงินนะคะ ฝั่งอำเภอน้ำยืนแดงนี่ถือว่าเป็นเจ้าถิ่น
ยกสามยกนี่ยกสองครับ
แล้วก็คู่พิธีการ4 ทุ่มนะคู่พิธีการ4 ทุ่มนะสารวัตรเดชและทีมงานเตรียมด้วยนะครับคู่ของฟ้าสังหารอุบลลำปางก่อสร้างย้อนยุคจะเจอกับโอเล่เล็กเพชรเหมือดแอเป็นคู่พิธีการ4 ทุ่มนะคะ
มาดูยางมีปัญหาหรือเปล่าครับ ยางมีปัญหาหรือเปล่าครับดำสนิท
เอาละ
มีขโยกขยเยกแล้ว
ใจต้องสู้ละใจต้องสู้ละ รุ่นนี้บนผืนผ้าใบนี่บอกเลยว่า นักมวยนี่ใจดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งนะ
โอ้ยเอานี่ <laughs> สสลุ้นเลยครับลูกหลานจากกันทรลักษ์ครับท่าน ภูมินทร์ลีธีรประเสริฐนี่ครับเอาแล้วครับ
ได้ข่าวว่าโซนนี้ไม่ได้มีรายการมวยนานมากนะคุณเดียวดำเนาะ
โอ้ยนานนานนาน ดูครับนี่ยกสองนะยกสองยกสอง
นี่คือเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบึงบลูกันทรลักษ์ศรีสะเกษค่ะ FC บางท่านบางคนที่ดูที่ชมอยู่นะคะจะได้รับทราบว่าวันนี้ดีเจจอยอยู่โซนนี้นะคะ
โอ้ยางแตกหรือเปล่าคุณจอยยางแตกหรือเปล่าครับ
2,000 กับ3 ยก รอยยิ้มแดงดำสนิทน้ำเงิน
โอ้โหแต่ว่ากองเชียร์นี่บอกว่า แม่ไม่มีปัญหาครับยางมิชลินครับนี่ดำสนิท
ไม่ต้องงวกค่ะไม่ต้องงวกดูพี่เลี้ยงดูคู่ต่อสู้ค่ะตอนนี้
แต่ว่าหมัดเขาแม่นนะ เอา
ภาษาอย่างนอกงวกคนละภาษาอีสานอุบล
โอ้โห เอาดำสนิทนี่น้ำเงินนะ
พักก่อนจ้า
หมดยก ที่สองครับ
ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ๆของเราก็ว่ากันที่3 ยกก่อนแต่วันนี้มวยใหญ่เยอะนะคะ หมด5 ยก5 ยกนี่เดี๋ยวได้ตามกันละรับรองว่ามีแต่คู่มวยคุณภาพทั้งนั้น แล้วก็ท่านนายกสนธยาคะรายชื่อท่านผู้มีเกียรติของเราส่งด้วยค่ะที่อยู่บนประลัมพิธีนะท่านจัดก่อนก็ได้และช่วงพิธีการเราก็ขึ้นหมดอีกทีหนึ่งค่ะท่านคะท่านต้องส่งมาค่ะท่านที่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ย
เอา นี่คือ มวยไทยนัดการกุศลนะครับกตตรสภ.บึงมะลูนะครับ วันนี้มี ประธานกตตรสภ.บึงมะลูนะครับนายวิรัตชูเพชร นะแล้วก็มี ท่านนายกสนธยาตาทุวันนะครับ นี่จากภูผาหมอก วันนี้ท่านเป็นโปรโมเตอร์นะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านสสภูมินทร์ลีธีรประเสริฐนะครับท่านสสศรีสะเกษเขต 4จากพรรคเพื่อไทยนะครับมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับ ยกสุดท้ายครับ เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับทางด้านของรอยยิ้ม ลูกบ้านสว่างนะครับส่วนน้ำเงินนี่ดำสนิท สิทธิ์ป่าดำนี่จากนู้นนะครับทางฝั่งอำเภอน้ำยืนครับยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับผู้ต่อไปส่งสักสองท่านก็ได้ค่ะท่านนายกส่งรายชื่อสักสองท่านมาที่ผู้บรรยายก่อนจะได้ แจ้งท่านไว้ล่วงหน้าไงให้ท่านทราบทุนการศึกษากับคุณหมอนะ คุณหมอสมควรคนนี้นี่ทุนการศึกษา ส่วน คุณหมอต๋องของเรานี่ฝ่ายดูแลคู่มวยแจกยาดม วันนี้ไม่ต้องห่วงรายการใหญ่เชิญชวนแล้วก็ต้อนรับแฟนๆหมัดมวยของเราด้วยค่ะท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะนี่เพิ่งเป็นคู่ที่2เท่านั้นเอง
มาดูยกสุดท้ายครับ ดูครับ ดูครับ มาอีกแล้วครับสูงยาว รอยยิ้ม รอยยิ้ม โดนแทงสวนครับ สายแล้วสายแล้ว สาวแล้วครับ จังหวะที่ดำสนิทแกถอยครับ ดูว่าเกมนี้แก กองเชียร์ก็ให้กำลังใจนะ รอยยิ้มลูกบ้านสว่างโอ้ยแข้งขวาครับ โอ้ ดำสนิทแกวางแข้งขวาครับ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายสองสาวสวย รุ่นประมาณ38กิโลนะครับบนเวทีนี่รอยยิ้มนี่แดงดำสนิทน้ำเงิน
เฮ้ยเอา โอ้ นี่ครับแข้งขวายังทำงานครับโอ้ยก สุดท้ายครับโอ้โห
รอผลอย่างเป็นทางการสักครู่นะคะ
อาจารย์ทีเด็ดสายธนูนะครับรวบรวมจากด้านล่าง3ท่านแล้วก็ชูไปที่ มุมน้ำเงินนะครับทางด้าน